สวัสดีครับร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับผม วันนี้เรามาดู ขั้นตอนการ สร้างบ้านหนึ่งหลังนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครง นะครับขึ้นโครงสร้าง เพื่อจะทำจั่ว เป็นทรงจั่วนะครับ อันนี้ก็กำลัง ขึ้นโครงสร้าง ให้เห็นนะครับผม คลิปนี้จะเป็น คลิปที่ เราจะทำคือ ขึ้นโครงสร้างไปจน จนจบนะครับจนจบการส่งงานนะครับผม อันนี้ก็ จะได้เห็นการ การทำงานของร้านเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงสร้าง แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ เป็นการมุงหลังคาอะไรพวกนี้นะครับต่อต่อไปนะครับผม ครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำเชิงทันแล้วก็ จะวางแปนะครับผม ตอนนี้เริ่มวางแปแล้วนะครับ วางแปเพื่อเตรียมที่จะ มุงหลังคา นะครับผม ตอนนี้ก็ มุงหลังคาแล้วนะครับผมหลังจากที่วางแปวางอะไรเสร็จแล้ว มุงหลังคาแล้วก็ ปูพื้นนะครับ ตอนนี้ก็ปูพื้น นะครับผม อันนี้เป็นแผงเฟียมที่เรามา ประกอบ ก่อนนะครับเพื่อจะ แยกชิ้นส่วนสองชิ้นนะครับซ้ายขวาออกจากกัน อันนี้ก็ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือติด แผงเฟียม นะครับผม พอติดแผงเฟียมก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เรื่องของความแข็งแรงครับความถี่ ของตัวรอดครับ ขนาดเสาแค่ห้าสิบเซนครับเรายัง ใส่บ่าคู่นะครับผมอันนี้เพื่อความแข็งแรงของตัวบ้าน ของลูกค้าจริงๆนะครับ นะครับ ก็เหลือ ติดเฟียมนะครับติดแผง นะครับผมก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างให้เห็นแล้วนะครับ เป็นทรงจั่วปัญญานะครับผมหลังคาสีขาวนะครับ กระเบื้องไตรลอน ครับก็ วางแปวางเชิงทัน ประกอบเฟียมมุงหลังคา ครับ อัดพื้นครับ เรียบร้อย เหลือแผงเฟียมนะครับผมเดี๋ยวก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบเฟียมแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแผงเฟียมที่เราจะยกขึ้นประกอบนะครับ ก็ประกอบไปได้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแผงแผงเฟียมนะครับ อันนี้เป็นลายลูกฟักนะครับผม ครับเฟียมนูนนอกนูนในนะครับลูกฟักเข้าเดือยเข้าริมนะครับ นี่จะเป็นแผง เตรียมที่จะเอาขึ้นประกอบนะครับ
เห็นไหมน่ะ ตามไปบ้านนั้นน่ะ
เอายกยกเลยตบขึ้นไปดิ อย่างเงี้ยน่ะ
หนักนะครับผมหนาด้วยครับ
จากข้างดิแข็งเออ
เฮ้ย ดันไปเลย
ครับนูนนอกนูนในไหมครับ นี่เป็นงานเฟียม
ตามมา เออ พอพอเฮ้ยช้าช้า
พอพอพอ
ขึ้นมา
เตรียมเตรียมขึ้นไปกัน กองฮะ
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ดึงไปดึงไป
ไม่หนัก ตั้งอีกตั้งอีก
ตัวถอย
ขึ้นมา
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ลื่นลื่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ่งตั้งเยอะยิ่งไม่หนักเอ้า
เออ พอดึงตรงหัวพ่อไป
ดึงก่อนตอนดึงก่อน
ดึงเข้าหาตัวพ่อ
ปล่อยแล้วปล่อยเลยอย่างนี้ที่ดึงอย่างเดียว ดึงหน้าไว้ เดินหน้าเดินหน้าหู
เออ
เอาช่วยดันด้วย
ยาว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 
ยาวติดแล้วยาว
อ่ะเตรียมเตรียมออกนะ
เอาแล้วติดตรงไหน
ดึงมาดึงมา
ยังยัง ได้ยัง
ได้แล้วเข้าแล้วเนี่ย
อ่ะ
ได้ยัง
ยังยัง
ฝั่งนู้นไม่ได้
เยอะตอนเยอะ หน่อยอีกนะสิบเซนน่ะ
สว่างมาที่สว่างนะ
อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะยึดนะครับผม
ดึงขึ้นมา
เพื่อให้มันอยู่อันนี้ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้ก็มุงหลังคาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังตีฝ้า ประกอบเฟียมเหลือ ติดบานประตูบานหน้าต่างนะครับ อันนี้ฝ้าก็เสร็จแล้ว ครับตีฝ้าเรียบเป็นหลุมนะครับผม เหลือฝ้ารอบนอกนะครับ ที่ต้องตี อันนี้ผนังก็มีการทำสีไปบ้างแล้วนะครับพื้นก็โป๊ไปแล้วเหลือขัด แล้วขัดทำสีนะครับอันนี้ก็ฝ้าก็มี ทำสีบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มุงหลังคาเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือใส่สัน ช่องว่างตรงนี้จะเป็นห้องน้ำของลูกค้านะครับลูกค้าทำเป็นปูน ต่อมาตรงนี้นะครับผม อันนี้คือลูกเว้นไว้ให้ลูกค้าทำ เป็นห้องน้ำนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ติดกระจก แล้วนะครับผม แล้วก็ทำเก้าอี้พนักพิงนะครับ แล้วก็ติดบานเลื่อน บานหน้าต่าง บานประตู นะครับผม อันนี้บานหน้าต่าง สวยมากนะครับ บานหน้าต่างนี่จะเป็นแบบ เหมือน เหมือนแตงโมนะครับผม ครึ่ง ครึ่งวงกลม นะครับ เดี๋ยวผมจะปิด ปิดให้ดู ตอนนี้ก็ทำสีไปได้ รอบหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เหลือขัดลงเงาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นบานหน้าต่าง นี่ครับ บานหน้าต่างทรงนี้สวยครับผม นะครับ ดูแบบ ครึ่งวงกลมนะครับ ตอนนี้ก็ตีฝ้า ด้านใน รอบนอก เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือทำสี อันนี้ก็เดินสายไฟหย่อนสายไฟกำลัง กำลังที่จะติดปลั๊กนะครับ ปลั๊กสวิตช์อะไรต่างๆนะครับ มอบรอบบ้านเสร็จหมดแล้วครับเก้าอี้พนักพิงก็ทำแล้ว เหลือขัดพื้นนะครับ วันนี้ก็จะทำการขัดพื้น นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีเรามีตู้ไฟมีระบบไฟให้ลูกค้านะครับ ครบหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มติดสปลั๊กสวิตช์แล้วนะครับ อันนี้ เก็บรายละเอียดทำสีอยู่ ติดบานเป็นบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อนทั้งหมด นะครับ วันนี้ก็จะทำการ ขัดพื้นนะครับผม อันนี้เราทำซิงค์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ นะครับ ตรงห้องห้องครัวนะครับ ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นว่างๆนี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ถัดมา อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ นะครับ มีช่อง service ให้ นะครับ บานประตูก็เดี๋ยว ช่างก็จะไล่ติด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกที ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเอาบ้านมาส่งลูกค้านะครับผม หลังจากที่ทำการสร้าง นะครับ ขึ้นโครง มุงหลังคา ตีฝ้าประกอบเฟียมนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ เอามาส่งลูกค้านะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็ เข้าในหมู่บ้านนะครับ จะเป็น เส้นทางในหมู่บ้าน นะครับผม จุดหมายตรงอยู่ตรงรถกระบะคันสีดำนะครับ อันนี้ก็ ติดบานหน้าต่างเรียบร้อยติดเฟี้ยมนะครับตีฝ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็ถอดหลังคา ถอดสันกลางมานะครับ เดี๋ยวมาดูตอนลงพื้นที่ครับผม เดี๋ยวดูกันอีกทีครับโอเคครับ ก็เตรียมที่จะถอยเข้าไปวางในพื้นที่นะครับ ตรงพื้นปูนขาวๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถอยเข้า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม โอเคครับ อันนี้ก็ลง พื้นที่แล้วนะครับก็เตรียมที่จะสไลด์เข้ามา ตรงตรงนี้นะครับ ขยับเข้ามานะครับ อันนี้ได้มา คันหนึ่งแล้วครับเหลืออีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวมันวิ่ง
ที่กำลังจะเข้านะครับ
ไปออกมาด้านข้างนอก
นะครับก็สไลด์ ทำการสไลด์เพื่อจะ เข้าในวางตามวางในจุดนะครับ ตัวบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาสไลด์เข้ามานะครับผมอันนี้ก็เข้ามาในส่วนหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ ห้องนอน กับห้องน้ำนะครับ ส่วน ส่วนตัวนี้จะเป็นห้อง ห้องครัวนะครับผมห้องโถงห้องครัวนะครับกับห้องเก็บของแล้วก็ระเบียงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพอตัวนี้เอาตัวนี้เข้าแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เอา อีกคันหนึ่งเข้าไปเพื่อจะ ไปประกอบ นะครับ ให้เป็นให้เป็นหลัง อันนี้ให้ดูรอบๆก่อน เดี๋ยวเราดูตอน ประกอบเสร็จแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างให้เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอารถออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมุงหลังคาแล้วก็ ใส่สันกลางนะครับผม ตอนนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อันนี้เหมาะกับบ้าน บ้านเดิมหลังเดิมที่ลูกค้านะครับ คือเป็นหลังคาสีขาวเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวตอน ที่ประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ประกอบบันไดเก็บรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู ห้องด้านบนนะครับ ว่ามีห้องอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ได้ดูการทำงานของร้านเราด้วย โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ ประกอบบันไดเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บมอบรายละเอียดต่างๆ อันนี้เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดสามขั้นนะครับผม เดินขึ้นมาก็จะเจอระเบียงเมตรห้าสิบนะครับ คูณสี่เมตร นะครับ ตอนนี้คนงานก็กำลังไล่ ไล่โป๊นะครับไล่เก็บรายละเอียด แล้วก็มาถัดมาจะเจอเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้จะเป็น ห้องเก็บของ นะครับ นี่เราให้ระบบไฟลูกค้าด้วย นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับผม อันนี้คูณสี่เมตรนะครับ อันนี้ลงเงาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลงเงาพื้นแล้วนะครับผม นะครับ เป็นงานเฟี้ยมนะครับ ลูกฟักจะมีมิตินะครับผม โอเค ครับ อันนี้จะเป็นห้องโถงกลางนะครับผม ขนาด สองเมตรห้าสิบ คูณสาม สองเมตรห้าสิบคูณสามนะครับ จะมีเป็นห้องครัวนะครับผม อันนี้เป็นห้องอีกหนึ่งห้องนะครับ บานประตูจะเปิดแบบนี้นะครับ เปิดประตูนะ อันนี้ ประตูใหญ่จะเปิดแบบนี้นะครับ ประตูห้อง ห้องตรงกลาง นะครับ เป็นบานพับนะครับผม นะครับ เปิดบานพับ ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับผม ครับเดินเข้าไปก็จะเจอห้องนะครับ สองเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ อันนี้เป็นงานเฟียมพร้อมระบบไฟ ครับตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้ เคาน์เตอร์ให้ลูกค้านะครับผม นะครับ พร้อมฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม อันนี้ก็ ลูกค้าต่อเติมต่างหากนะครับ เราก็มาแปะเฟียมให้นะครับผม แปะผนังให้นะครับ แล้วก็ ถัดมานี้จะเป็น ห้องนอนนะครับผม ขนาด สามจุดห้าคูณสาม เมตรนะครับ เดี๋ยวเปิดประตู อันนี้เป็นประตูบานเลื่อนทั้งหมดนะครับ จะมีห้อง เก็บของที่เป็นบานพับนะครับ เป็นบานเปิดปิด อันนี้นะครับผมพร้อมระบบไฟนะครับ นะครับ พื้นก็ลงเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเงาวับเลยครับผม นี่ครับ บานหน้าต่างสวยมากครับ โอเค ปิด นะครับ ก็จะได้เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าอีกที เนี่ยครับ เวลาปิดประตูก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปิดประตูการเปิดการปิดก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ ปิด เป็นบานพับสามพับนะครับผม นะครับ วันนี้ก็เหลือ ลงเงาตรงห้อง ห้องครัวนะครับผม ห้องครัวหรือว่าเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้ นะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับผม หลังคาเป็นสีขาวนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ข้างหลังก็จะเป็นเฟียมทั้งหมดนะครับ นะครับ เป็นผนัง เฟียมทั้งหมด นะครับผม อันนี้จะเป็นตรงตรงห้องน้ำเมื่อกี้นะครับ ที่คนงานกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ สีฟ้าเรียบร้อยหมดนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ เตรียมตัวที่จะ เก็บของกลับบ้านนะครับ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาดูงานเราได้นะครับ เรามีอยู่สองสาขานะครับผม มีที่ระยองแล้วก็นครสวรรค์ นะครับ ครับ บ้านหลังนี้ขนาดรวมนะครับ พื้นที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า ตารางนะครับผม ก็จะได้พื้นที่ด้านหน้านี่ครับ ยาวไปเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ลึกไป สี่เมตรห้าสิบนะครับผม อันนี้ครับนี่ครับให้ดูทรง แบบนี้ครับผมให้ดูมุมนี้ดีกว่า นะครับ วันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บของกลับบ้าน นะครับผม ยังไงก็ขอฝากด้วยครับผม ร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับอย่าลืม กดติดตามนะครับผมลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา นะครับ เราจะมี บ้านหลากหลายแบบนะครับผม ให้ลูกค้าได้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการ สร้างบ้านของลูกค้านะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาคุยกับเราได้ครับผม ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับโทรมาสอบถามก็ได้ครับ นะครับเรายินดีให้บริการนะครับผม ครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมลูกค้าที่ รับชมนะครับ จากร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับผม วันนี้ก็จบงานแล้วโอเค กลับบ้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ